I like London, London, in the rain.
อันนี้เป็นเครื่องมือตัวใหม่ที่เรียกว่า Ulthera นะคะ เอ่อ เพิ่งเข้าตลาดเมืองไทยมาประมาณภายในปีนี้ค่ะ หลักการก็คือจะใช้คลื่นเสียงค่ะ คลื่นเสียง แต่ก่อนเราจะรู้จักเครื่องอัลตราซาวด์ที่ตรวจตรวจดู เพศของทารกนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีซึ่งทำให้อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือในอดีตที่เราใช้ดูรูปใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือเนี่ยเขาจะพัฒนาให้ลงมาเป็นจุดเล็กๆกระจัดกระจายจิ๋วๆมากเลยนะคะ ลงมากระจาย อันนี้เป็นผิวของเราค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นเครื่องมือ เครื่องมือจะส่งพลังงานลงมาเป็นจุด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 นะคะ เอ่อ โดยที่พลังงานเนี่ยจะมามากในบริเวณเหล่านี้นะคะ แล้วก็ทำให้เนื้อเยื่อคอลลาเจนตรงนั้นเนี่ยกระชับตัวขึ้นมา แล้วก็เวลาทำเนี่ยค่ะ คุณหมอจะมีจะมีกล้องที่จะบ่งบ่งบอกได้ว่าเราจะส่งพลังงานลงไปที่ตำแหน่งไหนนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะดูไปแล้วก็ทำไปให้พลังงานลงไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้ชัดเจนขึ้นค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเนื้อเยื่อนะคะ อันนี้ผิวชั้นบนส่งพลังงานลงมาเป็นจุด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 เนี่ยค่ะ คลื่นเสียงที่ลงมาเป็นจุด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 กระจายไปทั่วๆค่ะ แล้วก็เกิดการที่บริเวณ พลังงานที่ลงมาเนี่ยมันจะมีมีเนื้อเยื่อคอลลาเจนค่ะ แล้วก็มีชั้นพังผืดที่หุ้มกล้ามเนื้อไว้ เพราะฉะนั้นเนื้อเยื่อพวกนี้ก็จะเกิดการกระชับตัวขึ้น แล้วก็ดึงผิวข้างบนนี้ขึ้นไปเลย ผิวหน้าก็จะกระชับตึงขึ้นนะคะ
I like London, London, in the rain.